ครับ สวัสดีครับผม นี่คือสว่านนะครับ สว่านมือนะครับ อันนี้คือ หัวมันนะครับ หัวจับดอกนะครับ ตัวนี้หัวจับดอกมันพังนะครับ เนื่องจาก เขาไม่ใช้ดอกจันขันนะครับ ก็คือใช้ค้อนเคาะนะครับ แล้วทีนี้หัวเสีย เกิดหัวเสียขึ้นมา แล้วทีนี้จะเปลี่ยน เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เปลี่ยนไม่เป็นทำยังไงครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับนะครับ ไขควงนะครับ ไขควงขึ้นมานะครับ ไขควงแฉกอย่างนี้นะครับ จิ้มลงไปตรงนี้นะครับ เวลาเราขันนะครับ ปกติแล้วเราขันเข้านะครับ มันจะแน่นใช่ไหมครับ ขันซ้ายมันจะออกใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เราขัน เราอยากให้มันออกใช่ไหมครับ กดแรงๆนะครับ แล้วก็ขันไปขวานะครับ ขันขวานะครับ ขันขวานะครับ ถ้ามันไม่ออกเราก็ใช้ค้อน ค้อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็บิดบิดไปด้วยนะครับ เคาะแล้วก็บิดไปด้วยนะครับ เคาะอย่างนี้แล้วก็บิดไปด้วยนะครับ ขันด้านขวานะครับ มันจะมีน็อตอยู่นะ เริ่มออกแล้วครับ น็อตมันจะ ขันขวาจะเป็นออกนะครับ พอน็อตมันคลายนะครับ หลังจากที่น็อตมันคลายออกนะครับ มันก็ยังไม่ออกนะครับ แต่น็อตมันเริ่มหลุดออกมาแล้วนะครับ น็อตเริ่มหลุดออกมาแล้ว แล้วทีนี้พอน็อตหลุดออกมาเราทำยังไงครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ ให้จับ สว่านวางกับพื้นนะครับ แล้วก็ เหล็กสกัดนะครับ แล้วก็ค้อนนะครับ นะครับ ตรงตัวหัวสว่านนี่นะครับ นะครับ แล้วก็ ตีลงไปแรงๆเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ ตอกลงไปแรงๆนะครับ แล้วก็ขันออกมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ ออกแล้วครับ เริ่มออกมาแล้วครับ แต่มันจะติดตรงหัวน็อตตรงนี้นะครับ หัวน็อตติดหัวน็อตแล้วก็ ขันออกมาอีกครับ ขันขวานะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราขัน เราตอกออกเสร็จแล้วนะครับ เราตอกออกเสร็จเราก็ขันออกเลยนะครับ นะครับ ขันออก มันก็จะติด ตรงหัวน็อตนะครับ แล้วก็เอาไขควงนะครับ แหย่เข้าไปแล้วก็คลายออกมาเรื่อยๆนะครับ คลายออกมาอีกนะครับ ตัวนี้นะครับ หมุนขวานะครับ นะครับ หมุนขวา คลายออกมาอีกครับ คลายออกมาแล้วก็ขันออกมาอีกนะครับ มันก็จะติดติดขัดขัดอีก แล้วก็ ขัน ขัดขวาอีกนะครับ แล้วก็คลาย คลายออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ ขันตัวนี้ พอน็อตมันน่าจะหลุดแล้วครับ น็อตมันหลุดแล้วเราก็ออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ นี่นะครับผมหลังจากที่เราถอดตัวเก่ามันออกมานะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เนี่ยอันนี้คือเสียนะครับผม นี่เสียแน่นอนเพราะว่าเขา เอาของแหลมหรืออะไรเนี่ยไปตอกนะครับ ตอกแล้วก็เวลาล็อกดอกตอกเอานะครับ เนี่ยเขาไม่ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ดอกจันขันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขันนะครับเนี่ย แต่เขาไม่ใช้นะครับเขาใช้ตอกมันก็เลย พังนะครับ ทีนี้เราก็ได้ของใหม่มาแล้วครับ เนี่ยของใหม่นะครับ นะครับตัวนี้ของใหม่ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับมันจะมีน็อตอยู่เนี่ย น็อตตัวนี้นะครับ เอาไว้ล็อกนะครับ เอาไว้ขันตรงนี้นะครับ ล็อกนะครับ ขันไปซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ ขันซ้ายแล้วมันจะล็อกนะครับ แต่ถ้าเราขันขวามันจะออกนะครับ ให้เราขันด้านซ้ายนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็ของใหม่นะครับ ของใหม่ก็ เดี๋ยวตัวนี้เข้าก่อนนะครับ เราคลายก่อนนะครับเอาขันเข้านะครับโทษที ขันออกมาก่อนนะครับ ด้วยความเคยชินนะครับ ขันซ้ายออกนะครับ ตัวนี้เราคลายนะครับ คลายให้ตัวนี้มันออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราค่อยขันเข้าไปนะครับ น็อตมันจะได้เข้าได้นะครับเห็นนะครับ คลายให้มันอ้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ ตัวนี้ขันเข้าไปเลยนะครับ หัวมันขันเข้าไปง่ายๆอย่างนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ไงเรียบร้อยได้แล้วมาแล้วครับ นี่ เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็น็อตตัวนี้เข้าไปล็อกครับผม ล็อกก็ ขันซ้ายนะครับนี่ หมุนซ้ายจนกว่าจะแน่นนะครับ นี่แน่นละ แน่นแล้วกดนะครับ ล็อก เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ